สวัสดีครับ วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมาครับ หนังของไรอันจอห์นสัน ถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกๆ ผมดูหนังเรื่อง Looper และคิดว่า โอ้ ผู้กำกับคนนี้เก่งจังเลย เขาสามารถเล่าเรื่องอะไรต่างๆที่แบบคนดูทั่วไปเข้าใจง่าย แต่มันแปลกใหม่นะครับผม หลังจากนั้นพอหนังเรื่องนี้มาประสบความสำเร็จอะ เขาก็ได้มีโอกาสไปทำ Star Wars The Last Jedi คุณ คุณ ดับเบิลยู ซี Worm ชอบภาคนี้ไหม คือมันเป็นภาคที่ที่แบบทุกคนเถียงกันมากเลยอะ
ผมชอบมากภาคนี้
เออ เออ ผมก็ชอบเหมือนกัน แต่แฟนๆ Star Wars อาจจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันค่อนข้างฉีกไปจากเดิม เขาเรียกว่าไง ฉีกขนบธรรมเนียมของการทำหนัง Star Wars ออกไปโดยสิ้นเชิงไปเลยอะ มันก็จะมีทั้งแบบแฟนที่ แฟนๆที่ชอบกับแฟนๆที่เกลียดนะครับผม ผมกับคุณเดวอนจะอยู่ในฝั่งที่ชอบ ส่วนคุณผู้ฟังที่เคยดู The Last Jedi แล้วรู้สึกแบบชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ไอ้ความชอบไม่ชอบของเขานั่นแหละ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนให้กับไรอันจอห์นสันเหมือนกัน คือเห็นว่ากระแสเนี่ยมัน มันตีไปตีมามากๆเลย เขาก็เลย คือ คือเขามีแผนที่จะทำหนัง Star Wars ในเวอร์ชันของเขานะ แต่เหมือนมันโดนพับไปแล้วอะ รู้สึกว่าข่าวประมาณสักสะ สองสาม เดือนที่แล้ว เขาให้สัมภาษณ์จากสื่อสักอย่าง เขาบอกว่าโปรเจกต์ของเขาถูกพับไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เขาได้สร้างตำนานอีกครั้งหนึ่งในการทำหนังเรื่อง Knives Out ประทับใจมากทั้งสองภาคนะครับ Knives Out กับ Glass Onion ถึงขนาดแบบว่า Netflix ถึงกับขอซื้อไปเลย ซื้อแล้วก็ไปทำเป็น Original Content ในแพลตฟอร์มตัวเอง ใน ในภาคที่สองนะครับ แม้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะ แต่เขาก็ยังถ่ายทำหนังเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ได้ถ่ายทอดบรรยากาศ ไม่ใช่บรรยากาศสิ เอ่อ เหตุการณ์ในช่วงนั้นก็คือตัวละครมันอยู่ในช่วงกักตัวติดโควิดกันใช่ไหม แต่เขาก็ไปเกาะที่กรีกเพื่อไปเจอกับไมค์มันเพื่อนๆของเขาอะ แล้วก็มีการไขคดีฆาตกรรมนะครับผม คือหนังเรื่อง Knives Out เนี่ย นอกจากจะสร้างเรื่องราวที่มันแบบซับซ้อนน่าค้นหา ก็ยังสร้างตัวละครอย่างนักสืบเมโนบลองที่รับบทโดย แดเนียล เครก
ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยเหมือนก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งหรือก็คือเป็นเบโนบรองที่
อืม
ดูอัจฉริยะในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดูเป็นคนกวนตีน
อืม ก็เลยทำให้ภาคสองเนี่ย พอมันเปลี่ยนบรรยากาศจากการไขคดีฆาตกรรมในบ้าน ไปเป็นการไขคดีฆาตกรรมระหว่างเพื่อนที่ไปปาร์ตี้ เอ่อ วันหยุดพักผ่อนอะไรของเขา ซึ่ง costume design ต่างๆ มันก็จะแปลกแนวออกไปจากภาคที่ ภาคที่หนึ่ง มีการใส่ เอ่อ เขาเรียกนะ เสื้อแบบผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบไม่ได้เป็นสูทหรือเป็นทางการอะไรขนาดนั้น มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออ เมโดบรองกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่เหมือนกันแล้ว แม้ว่าจะเล่นโดยนักแสดงคนเดียวกัน รูปร่างหน้าตาคล้ายกันนะครับ ทั้งสองภาคประสบความสำเร็จอย่างมาก และอันจอห์นสันเป็นที่พูดถึงของการทำหนังแนวสืบสวนสอบสวนไขคดีฆาตกรรมที่เห็นเขาว่ามันคล้ายๆอย่างโคนันปะ ผมไม่เคยดูโคนันว่ะ
ก็ฟีลคล้าย
แบบ
ๆ นั้น
อา คล้ายๆกันใช่ไหม?
ก็คือมันก็เป็น เอาง่าย ๆ มันก็คือ เอ่อ ภาพยนตร์ไขคดีแหละ
อืม
ซึ่งในจังหวะที่ Knives Out เข้าในภาคแรก คือต้องบอกก่อนคุณผู้ฟังว่า Knives Out ภาคแรกเนี่ย เป็นหนังฉายโรงนะ ก่อนที่จะถูกโดน เอ่อ ซื้อลิขสิทธิ์ไปโดย Netflix ก็เลยกลายเป็นว่าใน ใน ในภาคที่ สอง Glass Onion หรือแม้แต่ เอ่อ Wake Up Dead Man เนี่ย กลายเป็น เอ่อ หนังที่เข้าสตรีมมิงอย่างเดียว อืม
อืม แต่เสียดายเหมือนกัน ถ้าแบบมันอยู่ในโรงก็น่าจะดีนะครับ แต่ อะ ไม่เป็นไรนะ มันเป็นเรื่องของธุรกิจ คิดว่าทำไม คุณวีสวรรณ ลอง ลอง ลองคิดเล่น ๆ ว่าทำไมคนถึงชอบ Knives Out อะ คือมัน คือในโลกนี้มีหนังไขคดีฆาตกรรมเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงโดดเด่นมากในยุคนี้ครับ
ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมอะ ผมรู้สึกว่า คาแรกเตอร์ของตัว Benoit Blanc คือ
อืม
คือใน ในช่วงที่ เอ่อ Knives Out ผมขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่ง คือในช่วงที่ Knives Out เข้าฉายอะ ผมอาจจะจำเลือนรางนะ มันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็เข้าเหมือนกัน คือนักสืบปัวโร ที่รับบทโดย Kenneth Branagh ผม ถ้าผม อ่า ออกชื่อ ออกเสียงชื่อผิดนี่ต้องขออภัย
อ้อ ถูก ๆ Kenneth Branagh
ถ้า คุณนึกนึก นึก นึกหน้าออก
อา
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะมีภาพยนตร์อะไร The Murder Train อะไรสักอย่างอะ ที่เป็นนวนิยายของ
อา ๆ ๆ
Agatha Christie ที่เขามา
อืม
เอ่อ ดัดแปลงจากนิยายมาเป็นภาพยนตร์น่ะ มา มันเข้ามาไล่เลี่ยกันแหละ
อืม
พอดี อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้านึกถึงในอดีตที่หนังสอบสวน
ครับ
ๆ มันเยอะมากนะแต่ว่าผมรู้สึกกลับชอบคาแรกเตอร์ของตัว
อืม
Benoit Blanc มาก ๆ เลยอะ
ครับ
โอเคแหละ มันคงไม่ใช่แบบ Sherlock Holmes ที่ เอ่อ เวอร์ชัน Robert Downey Junior เล่นอะไรขนาดนั้นนะ คือแต่ละ แต่ละเรื่องเองก็ต้องพยายามเข็นจุดขายของ เอ่อ หนังสอบสวน สืบสวนสอบสวนของตัวเองออกมา แต่แต่เอาถ้าส่วนตัวผมชอบคาแรกเตอร์ของ
อืม
Benoit Blanc มาก ๆ แล้วก็เหมือนมันกวนตีน แล้วมันก็ฮา ฮาแบบ ฮาแบบธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวละครที่ มันเหมือนกูรู้อยู่แล้วอะ แต่ก็กวนตีนไม่รู้อะ ฟีลนั้น
<chuckles>
มัน ผมก็เลยแบบเออ
เออ
ค่อนข้างที่ชอบคาแรกเตอร์อะไรแบบนี้
ผมนี่ถูกใจมากเวลาแบบเห็น Daniel Craig มารับบท Medoh Blanc คือ มัน มันดู มันดูยียวนกวนเท้าด้วยแหละ แล้วก็มีความแบบแกล้งโง่เยอะ
อืม
ยังไม่พอมันทำให้เราสลัดความสุขุมนุ่มลึกของบท James Bond ไปด้วย อะไรแบบนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนิดหนึ่ง
นะครับผม
ก็คือว่า เรียกได้ว่าใน เอาผมพูดรวมเลย ก็คือไตรภาค Knives Out เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย โอ้โฮ จุดขายมันส่วนหนึ่ง ก็คือนักแสดงที่เรียกได้ว่า
อืม
คือแม้จะเป็นตัวที่ไม่ได้ ด โดดเด่นอะไรมากนัก แต่ว่า เอาคัดสรรแต่นักแสดงที่ระดับแบบ ตัว top tier ของวงการฮอลลีวูดมาเล่นหมดเลยอะ โอ้ ภาคแรกนี่ โอ้โฮ เอาผมเขาแบบ เอา เอาแค่นึกง่าย ๆ เลยนะ Chris Evans เงี้ย กัปตันอเมริกามาเล่น
อืม
อย่างเงี้ย Ana de Armas อย่างเงี้ย ในภาคแรกนะแล้วก็คนที่เล่นเป็นคุณปู่อะ
อืม
ผมขออภัยผมลืมจริง
Christopher Plummer
เออ คือแบบ เขียนนักแสดง คือยังมีอื่น ๆ นะ อีกนะ ภาคสอง
อืม
เองก็ ใครนะ ผมลืมชื่อแล้ว เล่นเป็น เคยเล่นเป็น The Hulk เวอร์ชัน
อ๋อ Edward Norton
แรก เออ Edward Norton แล้วก็นักแสดงอื่น ๆ เนี่ย ต้องขออภัยจริง ๆ ผมเป็นคนขี้ลืม
อืม
คือเขียนนักแสดงออกมาที่แบบ อื้อฮือ หนาแน่นอะ แบบคุณภาพแล้วก็ โอ้โฮ ผมว่าค่าตัว นอกจากค่า Production นี่ค่าตัวนักแสดงนี่น่าจะพุ่ง
อืม Dave Bautista อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเรียกว่าเหมือน
เออ
เหมือนเขาเอานักแสดงที่เป็น Top Star ในชุ ใน ในช่วงเวลานั้น แล้วก็คนที่มีฝีมือการแสดง แต่อาจจะไม่ได้โด่งดังมากขนาดนั้น อะไรเงี้ย มารวมกัน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นรสที่กลมกล่อมนะครับ ยังไม่รวมถึงคดีฆาตกรรมที่ ส อ่า เขาเรียกว่าไง ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับผมแต่
ครับ
Benoit Blanc ก็ไขคดีได้ทุกที และนี่คือภาคต่อไปนะครับของหนังสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม Knives Out มีชื่อว่า Wake Up Dead Man Wake Up Dead Man เป็นภาค เป็นภาคต่อแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ต่อจากภาคที่แล้ว คือเนื้อเรื่องมันจะจบใน จบในภาคเนาะ ภาคใครภาคมัน ถูกต้องไหมฮะ
อืมใช่
ส่วนภาคนี้ก็เหมือนกัน อ่า ภาคนี้มีการแปลงโฉม เบโนบองนิดหน่อย ก็ไม่เรียกว่าแปลงโฉมหรอกเนาะ แค่ไว้ผมยาว เอ่อ ไว้หนวดไว้เครา ซึ่งจะแตกต่างจากสองภาคที่แล้วที่ไม่ได้มีรูปร่างแบบนั้นนะครับผม
Everyone thinks I did it. I didn't do it.
This goes way beyond normal police work. This is something even I have not experienced. A perfectly impossible crime.
This case is solvable, right?
I'm incapable of not solving a crime. Well, you'll see. It's fun.
เอ่อ ผมจะพูดคร่าว ๆ แล้วกัน เพื่อไม่ให้กระทบ เอ่อเนื้อหา
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนเนาะ ถ้าเอากว้าง ๆ เลยเนี่ย มันเป็นคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในโบสถ์ชุมชนเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ นำแสดงโดย เอ่อ Josh Brolin ซึ่ง Josh Brolin ก็คือเป็น เป็นบาทหลวงโดน kill อันนี้มันไม่ต้องสปอยล์แล้ว มัน มันชัดอยู่แล้ว
ครับ
โดน kill ไป
อืม
และตัว Josh O'Connell เองก็เหมือนกับ เอ่อ โดนตั้งข้อหาว่า เฮ้ย เป็น เป็น เอ่อ คน kill หรือเปล่า เนื่องจากว่าตัวละคร สอง ตัวเนี้ยมันมี conflict กัน แต่นอกเหนือจากตัว สอง ตัวละครนี้ เนี้ย มันมี conflict กันแล้วเนี่ย ตัว Josh Brolin เองเนี่ย เขาก็เป็นเหมือนบาทหลวงในโบสถ์แล้ว ใช่ไหม แล้วเขาเองก็เหมือนมีสาวก ที่คอย เอ่อ cheer up เขาอยู่ หรือคอยให้การสนับสนุน แล้วก็ฟังเขาแบบไม่สุด ไม่แบบ ไม่ จนไม่ลืมหูลืมตาเลยอะ ซึ่งมันมีกลุ่มตัวละครสักประมาณ เอ่อ เจ็ดแปด คน ต้องขออภัยผมถ้าผมให้ไล่เรียงเงี้ย
ครับ
เอา ถ้าเอาหลักๆที่ ที่แบบเด่นๆเลยอย่าง Jeremy Renner อ่ะ Hawkeye ที่เรารู้จักกัน
อืม
หรือน้อง Kelly โอ้ น้อง Kelly นี่ผม bias ส่วนตัวแล้วกัน <chuckles> ชอบน้องจาก
<chuckles>
Civil War แล้วก็ Alien มากๆ
ครับ
เออ เนี่ย ซึ่ง อ่ะ โอเค มันก็จะเป็นคนกลุ่มเนี้ย คอยให้การสนับสนุน Josh Brolin อยู่
อ่า Jefferson Wick
โอ้โห ชื่อยาวมากเลยอะ
Wick เรียก Wick ก็ได้
Monsieur Wicks ได้ไหม
เออ Monsieur Wick ก็ได้
<chuckles>
อืม
คือ Monsieur Wicks อะ พอโดน พอโดนคิวไปแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่าทุกคนก็พุ่งมาหาที่บาทหลวงจัดว่าเอ้ย
อืม
คุณมีปัญหาอะไรกันหรือ คุณไปทำอะไรกันหรือเปล่า
อืม
เออ ก็กลายเป็นเรื่องชุลมุนวุ่นวาย ปรากฏว่าตัว เอ่อ เบนูบรองก็เข้ามามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็ต้องการสืบสวนหาข้อเท็จจริงว่าใครเป็นคนคิว ซึ่งในระหว่างเรื่องเองเนี่ยมันมีคอนฟลิกต์มากมายเลย มันพาให้เราสงสัย
อืม
ตัวละครนั้นตัวละครนี้ไปหมดเลยอะ เอ๊ะคนนี้ทำหรือเปล่า
ครับ
หรือคนนั้นทำ เพราะว่าทุกตัวละครมันมีหนังมันจะค่อยๆเปิดเผยว่าทุกตัวละครแม่งมีคอนฟลิกต์กับตัว เอ่อ Monsieur Wicks หมดเลย และครอบครัวหรือตระกูล
อืม
Wicks เองก็มีปริศนาลึกลับของตัวเองอยู่เหมือนกันที่ให้เราเนี่ยเข้าไปสืบสวนสอบสวน
อืม คือ พ็อยนต์สำคัญหลัก ๆ ของการไขคดีฆาตกรรม ก็คือ เอ่อ Monsieur Wick เนี่ยที่เป็นบาทหลวง เขาแน่นอนว่าทุก ทุก ผมไม่แน่ใจวันอะไรบ้าง เขาจะมีการเทศน์ ใช่ไหม การเทศน์ให้กับเอ่อ
ก็เหมือนเป็นเป็น ถ้าฟีลแบบภาษาง่ายๆให้เราเขาเก็ตเก็ตก็เหมือนอารมณ์เหมือนพิธีมิสซาฟีลนั้น
เออ อา พิธีมิสซา
เออ
เทศน์ แต่ว่าหลักการเทศน์ของเขาอะ มัน ผมเรียกว่านี้มันไปค่อนข้าง conservative เป็นการเมืองฝ่ายขวาสุดโต่งมาก
อืมสุดโต่ง
ๆ คือคุณ คุณลองคิดดูถ้า อ่า บาทหลวงในโบสถ์เนี่ย เทศน์ลักษณะที่เป็นแบบ เอ่อ เอียง เอียงขวา แน่นอนมันก็จะผสมเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ แนวคิดทางการเมืองที่อาจจะตรงข้ามกับจากฝ่ายซ้าย อย่างเช่น ไม่เห็นด้วยกับการ อ่า ทำแท้ง หรือ อ่า สีผิว อันเนี้ยแน่นอน แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่ค่อนข้างจะสุดโต่งไปหน่อย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า อ่า ผู้ที่เข้ามาในโบสถ์เนี่ยอาจจะมี มีความที่แบบไม่ ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บาทหลวง บาท เอ่อ บาทหลวงวิกสอน คือด้วยความที่เขาเป็นบาทหลวงที่ดังเนาะ มันก็จะมีแบบคอนเทนต์ในออนไลน์ที่แบบมีคนไปถ่ายลงยูทูบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบ
ครับ
คนที่ คนที่เป็นสาวกเชื่อก็จะเข้าไปฟัง ทำให้ เอ่อ ตัวบาทหลวงเองโด่งดัง อะไรก็ว่ากันไป เหมือนเป็นการเผยแพร่ลัท ลัทธิอะไรบางอย่าง คือมันก็เป็น ไม่ ไม่ใช่เชิงลัทธิหรอก แต่แค่เป็นคำสอนที่แบบปลุก ปลุกความอะไรบางอย่างให้กับฝ่ายขวาฝ่าย conservative อะไรแบบเนี้ย
เหมือน เหมือนฟีลเหมือนแบบปลุกความดำมืดในตัวตนของคนคนนั้นออกมา
อืม
แล้วก็
ใช่
ค่อนข้างที่จะสุดโต่ง แล้วก็คือเอาง่ายคือนอกจากกลุ่มคนที่
อืม
เอ่อ เป็นสาวกแล้วเนี่ย ก็ยัง จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ยังมีคนในเมืองมาฟังหรือมาเข้าโบสถ์ด้วยนะ แต่ว่าบางทีก็เหมือนรับไม่ได้กับ
อืม
กับคำสอนหรือการนำเสนอศาสนาของ
อืม
Monsieur Wicks เนี่ย ก็ ก็เขาเรียกว่าไง ก็หนีออกไป
อืม
อะไรเงี้ย เลย เลยทำให้โบสถ์เนี้ยเองก็ คนก็เข้ามาน้อยมาก ๆ อะไรเงี้ย
ครับผม ซึ่งการสอนของบาทหลวงวิกเนี่ย มันก็ตรงข้ามกับสิ่งที่บาทหลวงจั๊ด ที่รับบทโดย Josh O'Connor เนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขา เขาเป็นแบบเหมือนบาทหลวงคนรุ่นใหม่ ก็จะมีความคิดทางเสรีนิยมฝ่ายซ้ายนิดหน่อย เขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่บาทหลวง บาทหลวง เอ่อ ม เอ่อ บาทบาทหลวงวิก
Monsieur Wicks
Monsieur Wicks เนี่ย สอนแล้วมันแบบไม่เข้าท่าเลย มันไม่ถูกต้อง ก็จะมีความแบบไม่ลงรอยกันพอสมควร มันก็เลยกลายเป็นเป้าว่าคนที่ฆ่า
ใช่
Monsieur Monsieur Wick เนี่ย อาจจะเป็นบาทหลวงจั๊ดหรือเปล่า
ใช่
อืม
เนื่องจาก เอ่อ ตัวบาทหลวง Just เนี่ย อดีตเขาเคยเป็นนักมวย แล้วเขาก็ เอ่อ
<chuckles>
มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาพลิกผันมาเป็นบาทหลวง อืม
อืม
ซึ่งพอเขาเคยเป็นนักมวยมาก่อนเนี่ย มันเลยทำให้เกิด conflict กับตัว เอ่อ Monsieur Wicks เนื่องจากว่ามีสาวกคนหนึ่งที่ได้เห็นการกระทำที่เหมือนจะทำร้ายร่างกายกัน มันเลยเป็นปม
อืม
แล้วก็เป็น conflict แรกที่ทำให้ทุกคนสงสัยบาทหลวง Just
ว่า ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่านะครับผม
ใช่ ชอบมาก แล้วก็ชอบมากกว่า Glass Onion คือถ้าความรู้สึกผมเลยนะ เอาเรียงเลยนะ Knives Out
ครับ อืม
แล้วก็ Wake Up Dead Man แล้วก็เป็น Glass Onion ผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากขึ้น
อ๋อ อืม
เอ่อ กระชับมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าการนำเสนอของ Rian Johnson เนี่ย มันชัดอะ มันชัดตรงที่ว่า มันจะมีฝั่งขวาจัดอย่าง เอ่อ Monsieur Wicks แล้วก็ฝั่งซ้าย บาทหลวง Just มี เอ่อ การเมือง ศาสนา แล้วก็คนไม่มีศาสนา อย่างตัวละครอย่าง
อืม
เอ่อ
Made Blanc
เบโดบองเองเนี่ย เขาก็พูดชัดเลยว่า เขาไม่มีศาสนา เขาเชื่อในหลักการ เชื่อใน logic เชื่อในตรรกะ อะไรพวกเนี้ย คือองค์ประกอบในเรื่องอะ โอ้โห แบบโคตรชอบเลยอะ มันค่อนข้างที่นำเสนอ
อืม
ในหลาย ๆ มุม แล้วเอามารวมกันได้อย่างดี แล้วก็ฝีมือของ Rian Johnson สิ่งที่ชอบคือการเบรกอารมณ์ของคนดูที่แบบ ฮะ
อืม
เอางี้เลยเหรอ คือมันจะมี sequence หนึ่ง ผมยกตัวอย่างแล้วกัน มันไม่ได้ถึงกับ spoil มันจะมี sequence หนึ่งที่บาทหลวง Jud เนี่ยกำลัง เอ่อ หาข้อมูลบางอย่างอยู่กับคนคนหนึ่ง แล้วอยู่ดี ๆ คนคนนั้นเนี่ย ก็ให้บาทหลวง Jud เหมือนเทศน์ศาสนา แล้วก็ฟังคำปกติศาสนาคริสต์เองเนี่ย เขาจะมีพิธีที่เรียกมันเหมือน เหมือนสารภาพบาปอะ เหมือนตัวเองว่าถ้าไปทำอะไรมาก็จะมาสารภาพบาปกับบาทหลวง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อืม
ฮะ คุณพี่หักอย่างงี้เลยเหรอ เออ
<chuckles>
มันเป็นอะไรที่เหมือนทำให้ผมนึกถึงตัว Star Wars เอ่อ The Last Jedi มาก ๆ เลยอะ คือเดจาวูเลยอะ
อืม หัก หักแล้วหักอีกอย่างนั้นน่ะอืม
เออหักแล้วหักอีก ซึ่ง เออ แม่ง เอางี้เลยเหรอพี่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ ก็ ก็ ก็ค่อนข้างชอบการนำเสนอภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปได้เร็ว แล้วก็ไปได้เร็วในที่นี้หมายถึงว่า เอ่อ กระชับนะ ไม่ปล่อยให้คนดูรู้สึกว่า อ้าว แล้วยังไง แล้วจะสืบยังไงต่อ แล้วมันค่อย ๆ ไขปมปริศนาไปเรื่อย ๆ แล้วก็มันหยอด conflict เรื่อย ๆ ในระหว่างเรื่องว่า เฮ้ย ตัวละครนี้มีปัญหากับคนนี้ ตัวละครนี้มี มี เอ่อ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง หรือเกิดขึ้นอะไร หรือมีเรื่องบาดหมางอะไรกับคนใน group อะ เออ หนังก็ค่อย ๆ เปิดปม เปิดปมไปเรื่อย ๆ อะ เออ สนุกดี แล้วก็จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้มากมายนะ แต่เดี๋ยวผมรู้สึกชอบ location โบสถ์มากเลยอะ ผมรู้สึกชอบฉาก Production ของ ของตัวโบสถ์มาก ๆ เลยนะ มันสวยดีอะ
อืม
ส่วนตัว
ครับ ครับ
อืม
แล้ว แล้วคิดว่าคาแรกเตอร์ของ Meadow Blanc ในภาคนี้เนี่ย อ่า มีการพัฒนาขึ้นบ้างไหม หรือว่าแบบ
ผมรู้สึกว่า
เอ่อ
เอ่อ
อืม
กวนตีนน้อยลง ถ้าเทียบกับ
อืม
อ่า Knives Out หรือ Glass Onion ผมรู้สึกว่าอยู่ดี
ครับ
ๆ เหมือนแก แก ฟีลเหมือนจะสุขุมขึ้น แต่โอเคแหละ มันก็จะมีกวนตีนบ้างเล็กน้อยตามคาแรกเตอร์ที่ ที่ตัว Daniel Craig เขาดีไซน์ออกมานะ แต่ก็
อืม
แต่ก็กวนตีนน้อยลงอะ ถ้าเทียบกับภาคก่อน ๆ แล้วกัน
ครับผม
อาจจะเพราะว่า จะบอกว่าโตขึ้นก็กระไรอยู่เนาะ เพราะว่าด้วยคาแรกเตอร์เขาดูมีอายุอยู่แล้วอะ
อืม
แต่ดูนิ่งกว่าเดิมนะ
อืม ในสำหรับ พาร์ต ของผมเนี่ย ผมก็ยังชอบอยู่ แต่อาจจะไม่ได้เท่าทั้ง สอง ภาคที่ผ่านมานะครับผม เพราะ อันดับ หนึ่ง ผมแน่นอน Knives Out ภาคแรกอยู่แล้ว อันดับ สอง ก็คือ Glass Onion และอันดับ สาม ก็คือภาคนี้ เหตุผลที่ผมอาจจะไม่ได้ชอบมากเหมือนคุณ Dubisoam ก็คือ ผมคิดว่าในช่วง สามสิบ นาทีแรกปูนานไปหน่อย จริงๆ เอ่อ ถ้าสังเกตหนึ่ง สังเกตอย่างหนึ่ง ถ้าใครดู Knives Out ก็คือหนังเรื่องเนี้ยมันจะจัดจ้านทุกอย่าง ตัวละคร บทที่แบบฝีปากกล้าเหลือเกิน อ่า คาแรคเตอร์ การแต่งกายมันจะค่อนข้างที่จะแซ่บพอสมควร หรือแม้กระทั่งดนตรีประกอบที่เน้นเป็นเครื่องสาย แล้วมันก็จะสีกันทั้ง ทั้ง ทั้งเรื่องเลยนะฮะ ทำให้ เอ่อ เหตุการณ์มันดูเร้าอารมณ์ แต่ภาคนี้เนี่ย ชั่วโมงแรกอ่ะไม่มีดนตรีเลย เงียบจะเป็นเสียง แอมเบียน เสียงต้นไม้ มันก็เลยทำให้ผมแอบรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆนิดหน่อย คือ คือผมคิดว่าถ้าหนังเรื่องนี้ฉายในโรง ผมจะโอเค แต่พออยู่ในสตรีมมิ่งปุ๊บ มันมีความเบื่อๆนิดหน่อยในช่วงแรก แต่
ถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยอมรับนะคุณ
แต่มันสำคัญอะ
ผมก็มี forward บ้าง
อืม
<chuckles>
ไว้ นั่นไง
ด้วยความที่บางช่วงมันเหนื่อย อันนี้ก็ต้องยอมรับกันแบ
อา อา คือมัน มัน forward ไม่ได้ มัน เดี๋ยวไม่รู้เรื่องไง อะไรแบบเนี้ย เข้าใจว่ามันมี มันมีปูเรื่องราว เพราะว่ามันซับซ้อน และอย่างหนึ่งอะ
อืม
ภาคนี้มันไม่ได้เล่นกับ เอ่อ ความน่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ แต่มันคือศรัทธาและความคิดของผู้คนที่มีต่อโบสถ์แห่งนี้ มองซิเยอร์คนนี้ แล้วก็ใครที่เป็นคนฆ่า มัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเชื่อมโยงกันไปหมด ยังไม่รวมถึงศิษยานุศิษย์ เอฟ ซี ที่มาฟัง เอ่อ บาทหลวงคนนี้เทศน์ทุกวัน แล้วก็มีอะไรอีกมากมายที่แฝงอยู่ในโบสถ์แห่งนั้น ไอ้พวกสิ่งที่เขาซ่อนไว้ในนั้นนะ อันนี้ก็ ก็พูดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวสปอย
อืมๆ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไอ้ช่วงแรกที่ปูอ่ะ อยากให้มันสั้นกว่านี้นิดนึง แล้วก็ตัดอะไรบางอย่างออกสักนิดนึงได้ไหม เพื่อไม่ให้ต้องปูเยอะอ่ะ
อืม
อยากให้แบบ
ครับ
เบนัวบองไขคดีไปเลยอ่ะ คือคุณ คุณผู้ฟังผมจะได้เห็นหน้าเบนัวบองแบบจริงๆจังๆก็คือครึ่งชั่วโมงผ่านไปอ่ะ คิดดูสิ <chuckles>
ใช่ เพราะว่า หนังเนี่ยมัน สอง ชั่วโมงกว่า แต่ว่ามันปูตัวละครนั้น
เออ
คือเข้าใจว่า
อืม
มันต้องผูกปมก่อนเว้ย มันถึงจะไปเวย์
อืม
ที่ เฮ้ย เริ่มสืบสวน
อืม
ซึ่งผมเองอะ พอ พาร์ต ที่ เอ่อ เริ่มสืบสวนเนี่ย ผมไม่ forward เลย แต่ไอ้ช่วงแรกอะมันปูนานมาก
อา <chuckles>
แบบ เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันเป็นเออ
มันนาน มันนานจริง
คือ คือ คือหนังอะมันต้องปูก่อนว่า เฮ้ย ไอ้คนเนี้ยมันมีลักษณะเป็นยังไง
อืม
มันมีอะไร แล้วมันมี มัน มันประสบปัญหาอะไร มันถึงต้องมาฟัง Monsieur Wicks แต่ละตัวมันก็ไล่มา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง
อืม
Jeremy Renner เอย หรือ เอ่อ ตัวน้อง Carrie เอง เออ ผมชอบส่วนตัวเลยพูดถึงน้องบ่อย เออ
ครับ
คือมันก็ค่อยๆ เขาเรียกว่า ไง ค่อย ๆ เล่าไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เป็นพี่น้องกัน เฮ้ย แล้วมันมี conflict อะไรกัน อ้าว ไอ้คนนี้เป็นเจ๊ผู้หญิงอะ ผมลืมชื่อแล้ว
คุณ คุณป้าคนนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ
คุณป้านี่เป็น
เออคุณป้าที่เขาโผล่มาที่ฟีลเหมือนเป็น เป็นเจ้าหน้าที่โบสถ์ไหม เออ
เป็นเจ้าหน้าที่โบสถ์
อ่า แล้วก็มีสัปเหร่อ อะไรเงี้ย คือ โอ้โฮ มันมี มันค่อย ๆ ผูกปม เอ๊ย ไม่ใช่ ค่อย ๆ ปูตัวละครทุกตัวขึ้นมาหมดเลยอะ
อืม
แล้วมันนานไปหน่อย
อืม เขาชื่อ Martha เออ ผมนึกออกแล้ว ชื่อ Martha
ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับ
อืม
Glass Onion หรือ Knives Out ภาคแรกอะ
อืม
มันเนาะ มันแทบไม่ปูตัวละครเลยเว้ย
ไม่ปู แต่ว่าแต่ว่า
มันเล่าเลย
แต่ว่ามันจะไปเฉลยปมอะไรบางอย่างช่วงกลางและ และท้าย
ใช่
อืม
ใช่ มันจะมาเล่าความสัมพันธ์ว่า เฮ้ย อ้าว อ๋อ กลางเรื่องแล้ว หรือหลังจากที่ Benoit Blanc มันเริ่มสืบสวนแล้ว
อืม
อะ เราถึงได้รู้ว่าตัวละครนี้มี
เออ
conflict กัน มี มีความสัมพันธ์กัน อะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ
แต่ แต่ข้อดีของหนังชุดนี้คือทั้ง สาม ภาคโครงสร้างไม่เหมือนกันเลย ที่เราพูดมาเมื่อกี้เนี่ย การสืบสวนอะไรคดีเงี้ย
ใช่
เพราะว่าถ้าซ้ำเนี่ยมันอาจจะแบบคนดูเดาทางได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือไม่ซ้ำเลยนะครับ ตั้งแต่ภาคหนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ มันก็อยู่ขึ้นว่ารส รสชาติแต่ละภาคคุณผู้ฟังอาจจะโดนเส้นภาคไหนก็แล้วแต่ แต่ในความที่แบบ เออ มันปูเยอะ ปมอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เรา เหมือนที่คุณ ดับเบิลยู ซี วอมพูดไป ไปเมื่อสักครู่นี้ แบบ ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย นะ มัน มันเล่นกับศรัทธาจริงๆ เพราะว่าใน ในหนังเรื่องนี้เนี่ย ตัวละครจะ จะ จะคิดถึงพระเจ้า คิดถึงบาทหลวง เอ่อ อะไร อะไรสักอย่างหนึ่ง อารมณ์คล้ายๆกับเหมือนคนอินกับหลักคำสอนของศาสนา ยังไม่รวมถึงปนเรื่องการเมืองอะไรต่างๆเข้าไปด้วยอะฮะ
ฟีลเหมือนดูเอ่อสาธุเวอร์ชัน
เออ
International
เออ ๆ มีความสาธุสุดๆเลยล่ะ นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันก็แบบหนึ่ง
ใช่ ๆ
เออ มัน ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันหนังเรื่องนี้มันก็ยังมีข้อดีของมันแหละ แต่ว่า แต่ละคนอาจจะมีรสชาติที่แบบเป็นของตัวเองอะ
ใช่แต่เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง
เออ
ต้องเสริมนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ย เหมือนสาธุนี่คือมาโกง เอ่อ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโกงเงินนะ
ไม่ใช่ครับ
แต่แต่กำลังพูดถึงในแง่ถึงการพูดถึงศาสนาได้อย่าง
อืม เออ
ใจถึงอะ เออ
อืม
ประมาณนี้ เออประมาณนี้
ความความ ความศรัทธาของคนที่แบบมีให้กับศาสนามากเกินไปหรืออาจจะล้น่เกินไป
เออใช
อะไรแบบเนี้ยมากกว่า
เออไม่ ไม่ได้เกี่ยวว่า โอ้โฮ อ๋อ อ๋อ เบโด เบโดบอง หรือว่า
อืม
เอ่อ มองซิเออร์วิก หรือจะมาเล่น เอ่อ กลโกงสร้างโบสถ์มาโกงเงินชาวบ้าน
อา
อ้าว ไม่ใช่ เออไม่ใช่
ไม่ๆแต่ แต่ก็มีอยู่นะเรื่องเงิน ๆ อะไรพวกนี้ก็มีอยู่ แต่ แต่ไม่บอกแล้วกัน
นิดหนึ่ง ๆ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้
แต่ไม่บอกแล้วกัน
ไม่ ไม่ได้มาก
เออ
ไม่ คือ
อืม
ไม่ได้ส่งผลกระทบ เอ๊ย ไม่ได้สิ พูดไม่ได้เออ
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ อะ ใน ในแง่ของภาคเนี้ยที่เราบอกว่า เออ มันอาจจะปูน้อยไปหน่อย อะไรเงี้ย
ครับ
อืม แต่ก็ต้องบอกว่า พอมาเล่นเรื่องศาสนาอะ ไอ้ความจัดจ้านหรือความแซ่บที่เคยเกิดขึ้นใน สอง ภาคที่แล้วอะ ภาคนี้จะค่อนข้างลดลงหน่อย เมโดบองจะซีเรียสมากขึ้น ตัวละครจะไม่
อืม
ไม่ติดตลกเลย ยิ่งยิ่งไอ้บาทหลวงที่
ใช่
Josh O'Connor เล่นก็คือเหมือนไม่ได้นอนอะ เครียด <chuckles> มี มีความแบบปวดหัวกับคดีนี้ทั้งที่แบบ
อืม
เฮ้ย หรือจริงๆแล้วฉันเป็นคนทำหรือใครเป็นคนทำอะไรแบบเนี้ย มัน มันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ ภาคนี้ดูค่อนข้างจะซีเรียสจริงจัง
ใช่คอเมดี มัน drop ลงไปหน่อยนะเอาจริง
ดรอปดรอป
ๆ ถ้าให้ตินี่ก็
ดรอป ดรอปไปเยอะเลยล่ะ <chuckles>
ต้องต้องยอมรับเลยว่า drop ถ้าเทียบกับ
อืม
เอ่อ Knives Out เนี่ย ผมรู้สึกผมยังชอบ sequence ที่ Benoit Blanc ร้องเพลง เอ่อ รักติดไซเรนยังเลยรถอยู่เลยอะ โทษทีนะผมดูพากย์ไทยนะ
อ๋อภาคแรกเหรอ ถ้าพากย์ไทยเออ
เออภาคแรกผมไม่ได้ดู ผมดูพากย์ไทยนะ ผมไม่ได้ดู เอ่อ ซาวนด์แทร็ก อะไรเงี้ย ก็อยากจะฟังเสียงอะ
แต่ซาวนด์แทร็กเขาร้องเพลงอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้เนี่ยไง ร้องเพลงรักติดไซเรนไง
ไม่ๆหมายถึงใน
ของไอซ์
ในภาค ภาคอังกฤษอะ เออ ผมจำไม่ได้แล้วร้องเพลงอะไร
เออจำไม่ได้เหมือนกัน เออ
เออ นะไม่
ฮาดี
เออ
ซึ่งกลายเป็นว่า
มันฮา
คาแรกเตอร์อะ เราเลยชอบคาแรกเตอร์ของตัว Benoit Blanc แล้วทำให้ผมเนี่ยแยกออกมาเลยว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้ว Daniel Craig เอ๊ย ไม่เกี่ยว เอ่อ Benoit Blanc กับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด มันคนละ มันคนละตัวกัน
อ่า
อืม
แต่ตัวละครที่ผมประทับใจมากสุดนั้นจะเป็นบาทหลวงจัดที่แบบ ผมว่าเขาคือคนที่แบกเรื่องนี้มากที่สุดอะ
อื้อฮือจริง
เพราะเป็นคนที่ ที่โอเคไม่ถูกกับเอ่อมองซิเออร์แต่ก็ต้องตามหาว่าใครเป็นคนฆ่าเขา แม้ว่าความคิดเอ่ออุดมการณ์ต่างกัน แต่ว่าเขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ แม้ว่าเขาจะแม่งเซียนมวยสามารถต่อยคนได้แต่เขาก็ไม่ทำ
อืม
<laughs> นะครับผมอ่าต้องต้องยอมรับว่าบทของจอร์จโอคอนเนอร์ค่อนข้างดี แบก แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถทางการแสดงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาคือนักแสดงที่งานชุกชุมมากๆ ปีนี้เขาเหมือนเขาเล่นหนังไปสี่เรื่องมั้ง
โอ้ เหรอ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ?
ใช่อ่ามีอะไร The History of Sound The Mastermind เรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้สี่เรื่องอ่ะในปีนี้หนังของเขาอ่ะ
ครับ
เออซึ่งดูไปแล้วสามอีกอีกเรื่องนึงไม่รู้หาดูได้ที่ไหนนะครับ ก็ต้องยอมรับเขาเป็นนักแสดงที่มีฝีมือ แต่ว่าคนอื่นก็มีฝีมือเหมือนกัน เพราะนักแสดงคนอื่นๆที่แบบเราคุ้นหน้าอยู่แล้ว เจเรมี่ เรนเนอร์ ที่กลับมาเล่นหนังหลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุไอ้รถอะไรนะ กวาดน้ำหิมะทับน่ะ
เออใช่
แล้วเขาก็เออรักษากันหลายปีแล้ว ตอนนี้เขาก็เริ่มกลับมาเอ่อแสดงแล้วนะครับน่าจะน่าจะได้เห็นผลงานการแสดงของเขาอีกไปเรื่อยๆเนาะอยากให้ลองไปดูครับ อยู่บน Netflix ครบทั้งสามภาค ใครที่แบบชอบดูหนังฆาตกรรมหรือแบบสืบสวน มีหลากหลายอารมณ์ไม่ได้เครียดเกินไปก็แนะนำทั้งสามภาคนี้ แต่ถ้าใครดูสองภาคที่แล้วก็ยังไม่ดู
ใช่
Wake Up Dead Man
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูเรียงนะ คือหนังอะ
ไม่เรียงไม่ต้องเรียงเลย
มันไม่ใช่เป็นภาคต่อกันนะ มันเหมือนเป็น เป็นซีรีส์ขนาดใหญ่ที่เล่า เล่า เล่าเป็นเรื่องใครเรื่องมันน่ะ แต่เพียงแค่ว่ามี
อืม
Daniel Craig หรือ Benoit Blanc เนี่ย เป็นนักสืบที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนั้น ๆ เออ
อืม ลองไปดูว่าเมโดบลองจะไขคดีนี้ได้ไหม Wake Up Dead Man บน Netflix ครับ หลังจากคุณผู้ฟังฟังจบแล้ว ติดตามพวกเราผ่านโซเชียลมีเดียอื่นๆได้นะครับ มี Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube Channel และอ่านรีวิวหนังขำๆ ปั่นๆ จากพวกเราได้บนแพลตฟอร์ม Letterboxd และสามารถฟังพอดแคสต์ผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆได้ ทั้ง Apple Podcast Spotify และ YouTube Music ฝากไว้ด้วยนะครับ